ครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับเช้านี้ก็มาลง พระพุทธชินราชนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน สักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับองค์นี้ไม่ทราบว่าได้ลงแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ก็ เป็นของพ่อนะครับ ท่านเช่าไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอามาไว้บูชานะครับที่บ้านนะครับ เนื่องจากชอบนะครับเป็นส่วนตัวนะครับสำหรับพระพุทธชินราชนะครับ บูชาแล้วมีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยบ่อยนะครับ ขอ ขอเริ่มจากงวดนี้แล้วกันนะครับ ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> สักใบหนึ่งก็พอนะครับหกล้านครับ ขอพรตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ครับก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสำหรับ พุทธชินราชนะครับ ก็เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพิษณุโลกนะครับ หรือทั่วประเทศนะครับ ชาวไทยนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ที่ ศรัทธานะครับ อธิษฐานแล้วได้สมพรปากนะครับ สมพร คำอธิษฐานนะครับ ก็จะเกี่ยวกับโชคลาภนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ เรื่อง ทำคลิปลง YouTube นะครับ สร้างรายได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วย ดูโฆษณาสักหน่อยนะครับ สักสามสิบวินาทีก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เล่นไปนะครับ นะครับ ยังไปไม่ถึงจุดหมายครับ นี่ก็ทำมานานเนนแล้วนะครับ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ ขอฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจะเบื่อแล้วแหละครับนะครับ <laughs> ไม่แน่อาจจะทิ้งไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรือไม่มีอะไร ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ทำงานอื่นดีกว่านะครับ <laughs> ทำได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีงานนะครับ คนที่มีงานก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ จะมา ทำตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทำงานอื่นนะครับ มันก็ไม่มีกินมีใช้นะครับ ช่วงนี้ยุคนี้ด้วยสมัยนี้นะครับ ยากหมากแพงงานหายากนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็สวยเลยทีเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากหน่อยนึงนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนที่ติดตามกันมาตลอดครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็พยายามนะครับจะหา มาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับอ่านะครับ ลองอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ ดีขึ้นไปนะครับก็ อาจจะหยุดนะครับอาจจะหยุดทำนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันดีขึ้นนะครับก็อาจจะทำต่อไปนะครับ เพราะว่า เราก็สามารถยืดหยุ่นเวลามาทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นก็อาจจะหยุดไปเลยนะครับในการทำคลิปลง YouTube สร้างรายได้นะครับ ครับก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับไม่ทำคลิปยาวนะครับช่วงนี้ก็เวลาว่างน้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องทำงานนะครับต้องทำงาน ทั้งวันนะครับ กลับมืดนะครับออกเช้านะครับ จะไม่มีเวลามาทำคลิปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ดีขึ้นนะครับมีรายได้เข้ามานะครับก็อาจจะทำต่อไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีรายได้เข้ามาหรือ ยังเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะหยุดทำนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วย ตามกดไลค์ ข้ามชมแล้วนะครับก็ชมสักหน่อยนะครับอย่าให้ต่ำกว่า สามสิบวินะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ